สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ก็เดี๋ยวให้แม่
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
นี่ไม่อันนี้ป้าไม่ได้เขียนชื่อนะ แต่ว่าพี่อ่านชื่อเลยนะ
แจกทุนนัก
ค่ะ เดี๋ยว
เรียนนะคะ
คนที่หนึ่งนะคะ นาจานะคะ
นาจาใครนาจาครับ
นาจายกมือขึ้นครับ
ยกมือขึ้นเลยลูกยกมือขึ้น
ค่ะ สวัสดีครับก่อนนะคะสวัสดีครับก่อน
โอ
โอ๊ย
เดี๋ยว
้
เพิ่งไปสวัสดีครับก่อนลูก
นิดเอาถอยออกมาแล้วซูมเอาจ้ะ
แล้วค่าขนม
นะ
ถอยออกมาแล้วซูมเอา
มา
เออ นั่นแหละซูมเอา
เลยคนเนี้ย
ได้ไหม
ได้
นี่เตชินใช่ไหมครับ
เตชินค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้แจกทุนนักเรียนนะคะ
ค่ะ น้องไอดินนะคะ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่อชินจัง ชินจังชินจัง
พอนั้นแม่
ครับผม ครับ
ชื่อเหมือนน้ำมนต์เลยปรเมศ
ค่ะ
Excuse me, what's your name? ฮะ
นัฐกิจค่ะ
ปังพร
เอ้ยบางคนก็รู้เรื่องรู้เรื่อง
Yeah.
ครับครับ
ครับครับผม ไหว้สวยมากเลย
What's your name? ยา ยาเอายา
ครับผมขอบคุณครับ
JR JR
ผู้ปกครองรับแทนไหมคะที่เหลือ
น้องจูนมารับเลยลูก
ไอ้นี่
ไหนใครที่ยัง
ด้วย
กัญญาพัฒน์
ขอบคุณค่ะ มีใครอีกไหม
หมดแล้วที่เหลือรับ
นี่แม่รับแทนลูกค่ะ
ทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมด18คนทั้งหมด
น้องปีนิมนะคะ นี่ค่ะ อนุ
ลูกไปแข่งนะ ลูกไปแข่งกีฬานะก็เลย ไม่ได้มารับด้วยตัวเองเนาะ
แม่มารับแทน แม่ลูกแทนค่ะตัง
น้องเมยนะคะค่ะ ค่ะ บอกชื่อด้วยนะคะค่ะ แอนไปรับแทน
นี่มีใครไหมคะ พี่นิดใครที่ยังไม่ติ๊ก มุทิตา
มุทิตานะคะ
ค่ะใครอีกพี่นิดเหลือ3 ซอง
เหลืออีก3ท่าน ผู้ปกครอง
นัทพงศ์
อัญมณีอีกคนนึง
นัทพงศ์
ใครที่ยังไม่ได้ยกมือนะครับ ที่มีรายชื่อมาที่มีรายชื่อที่ยังไม่ได้ครับ
สร้อยด้านนะคะ ธนพัฒน์ศรีสดอะไรยังไป
หนึ่งซองของใคร
ธนพัฒน์เพชรราชัยเอาแล้วเนาะ
ธนพัฒน์
ยังเหรอ
ยังค่ะยัง
ยังธนพัฒน์เนาะ ได้กี่ซองคะป้า
มีซองเดียวพอดี
ซองเดียวพอดีธนพัฒน์นะคะ
ธนพัฒน์ครับผม รับศูนย์เด็กก่อน สวยสวย โอเค ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ วันนี้แม่ก็แม่มาดามสวยเป็นตัวแทนเป็นเจ้าภาพ มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะถ่ายรูปละ500นะคะแล้วก็
ไปหน่อย
เตี๋ยวที่เสียสมพรปากด้วยนะคะ แล้วก็นางรำอีก49ท่านวันนี้ แม่ก็ให้ของขวัญทุกคนเยอะมากมายเลยยิ้มแป้นกันเลย
อันนี้ขอมอบให้ ลุง ทำ ห้องน้ำ
ครับ
สาธุสาธุ
ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณแม่นะครับที่สร้างห้องน้ำนะครับ 5,000 บาทนะครับ
อ๋ออันนั้นก็ได้ด้วยใช่ไหมคะแหม ที่กอกๆก็บอกสั่งด้วยอยู่ไกลๆก็ยังได้ด้วยนะ
แล้วนี้ก็จ่ายให้ ยูทูบเบอร์ที่
ตอนนี้รับตรงนี้ดีกว่าแม่ให้รับกับมือแม่เลยไหม
มาหมดไหม
หมดค่ะหมดครบ
เอาเท่าที่มีก่อน เอาเท่าที่มีก่อนมา ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อแม่จะมอบอั่งเปาให้
แม่ น
อ่ะแอนมาก่อนมา
แอนมา มีอั่งเปา
ครับ
เปา
ครับแม่ดา
แม่ดา
แม่ดาอ่ะ ภาษามา
ภาษา
ภาษา
เสือ
เอามา
อันนี้เป็น ปีใหม่จุจีนเลย พี่เสือ
มีใครอีกใครยัง
ใครอีกยูทูบเบอร์ เดี๋ยวงั้นก็เอาไว้เป็นภาระ
เดินไปแจกก็แล้วกันเดี๋ยวป้าเดินแจกแล้วกันเพราะแม่จะได้นั่งพัก
จะได้กันทุกคนเนาะ
เดี๋ยวป้าแจก
ครับ
แอดมินน้อยฟางแล้วก็
ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เดินแจก
ทีนี้ได้ยัง อ่ะให้เขาหน่อยเอารางวัลปีใหม่
ทุกคนไหม
ให้เลยหนึ่งซองให้ไปเลย
หนึ่งซองหนึ่งซอง
ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณแม่
ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็
ครับ
แล้วนั่นลุงจะไปชอบรับผิดชอบ โอ้ เอา
ค่ะ
เราแจกในครัวเลยนะย่าชี ของแม่มาดามสวยนะคะ
มาดามสวย
มาในบ้าน
คุณลูกเลยวะ
บ่าวมืด
ขอบคุณครับ
บ่าวมืดแอดทิปยังไม่ตื่นใช่ไหมขับรถเมื่อคืนเป็นคนขับรถ อ่ะพี่แอนก็มีฟางเฟิร์นพี่แอนรับให้เลยนะ
รับเลยค่ะ
ฟางเฟิร์นก็รับเลย2 ซอง
ขอบคุณค่ะ
ปุ๊รับให้หมิวด้วยครบไหม เกินก็คืนมานะ
อ๋อนี่ก็ว่านึกว่าจะเกินก็เลยว่าจะ
ด้วย มันจะมีใครอีก ชิด
ลุงพัน
ลุงพันอยู่ไหนเนี่ย ล่ำแล้วแล้วเฮียไปใช้ไปร่วมคลิปกับลุงพัน
ลงคลิป
อันเดียวอันเดียวอ๋อลืมเลย พูดอะไรนั้นไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้เนี่ย โอเคโอเคนาเดีย ใครอีก มันจะมีไอ้เปรี้ยวเอามาเปรี้ยวก่อนเปรี้ยวแอดมิน อาย่าชี้เดี๋ยวรับให้ไอ้สองคนที่กอกๆด้วยเจ้าอ่ะไอ้อ้อไอ้แอน ได้หมดอ้อกับแอนก็ได้นะ อันนี้เขาเห็นซ่องแดงเขาเห็นซ่องแดง อันนี้เปรี้ยวแอดมินน้อย
เบิร์ดยังปุ๊
จากมาดามสวย
หาหลวกมา
แบงค์ทอนด้วยอันนี้ใครเนี่ยเมียชิด
ซองมันงาม
แต่ทุกคน เอ๊ะหมดไปแล้วเนี่ยให้มันน้ำมนต์โอม
โอ้เมื่อกี้เนี่ยลวกหมูก็ช้อนเนี่ยนะลวกหมูมา
เกาเหลา
มันกินคนเดียวมันหมดแล้ว
เกาเหลา ก็ต้องหาคาเสร็จนะหมู เกาเหลา หมูเรืออะไร หมูต้องเปล่าอะไรหมู อ๋อ นั่นไปถอดแรงบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี